สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นที่ดินติดคลองนะคะ มีสวนมะม่วงด้วยนะคะ พร้อมกับบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ มีไฟฟ้ามีประปาครบวงจรเลยนะคะ ห่างจากโลตัสสามชุกเพียง 4 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากตลาดร้อยปีสามชุกนะคะ เพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลวังลึก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ราคา 1,390,000 บาทค่ะ บนเนื้อที่ 2 งาน 62 ตารางวานะคะ ท่านใดสนใจเข้าไปรับชมนะคะ ก็สามารถติดต่อไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ บนเนื้อที่นี้มีสวนนะคะ ด้านหลังติดคลองนะคะ ทุกท่าน เนื้อที่ 2 งาน 62 ตารางวาค่ะ ราคา 1,390,000 บาทนะคะ อยู่ใกล้ๆตลาดร้อยปีสามชุกนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งชื่อดังอย่างหนึ่งของอำเภอสามชุกเลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนก็ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ